เผยโฉมออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับ Nissan Navara Minor Change โดยรุ่นที่ได้เผยโฉมมานั้นเป็น Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ รถกระบะตกแต่งพิเศษ ซึ่งจะเป็นรุ่นที่ Nissan พัฒนาขึ้นมาสู้กับ Ford Ranger Wildtrak Isuzu D-Max V-Cross และ Toyota Hilux Revo Rocco โดยเฉพาะ สำหรับ Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ นั้นถูกปรับโฉมใหม่โดยการใช้ ดี เอ็น เอ จากกระบะรุ่นพี่อย่าง Nissan Titan ที่ทำตลาดในสหรัฐอเมริกา เพื่อมาเป็นต้นแบบในการพัฒนา ทำให้ Pro โฟร์ เอ็กซ์ ดูมีความบึกบึนและมีความเป็นอเมริกันมากขึ้น ด้านหน้าตัวรถนั้นมาพร้อมกับกระจังหน้าทรงเหลี่ยม Interlock สีดำขนาดใหญ่ พร้อมกับโลโก้ Nissan สีแดงตรงกลาง คิ้วฝากระโปรงหน้ามีการปั๊มอักษร Navara ไว้ด้านบน ไฟหน้ารถนั้นเป็นแบบ แอล อี ดี Projector Quad Eye และไฟ Daytime Running Light แอล อี ดี รูปทรงตัว C ชายกันชนด้านล่างสีดำด้าน พร้อมกับแผงตกแต่งสีส้มแดง ด้านท้ายนั้นมาพร้อมกับไฟท้ายดีไซน์ใหม่รูปทรงตัว C กระบะท้ายนั้นมีการขึ้นรูปแบบเล่นระดับ และปั๊มอักษร Navara ขนาดใหญ่ด้านท้าย พร้อมโลโก้ Nissan สีแดงตรงกลางกระบะท้าย ตัวรถมาพร้อมกับล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว พร้อมยาง All Terrain ตกแต่งด้วยคิ้วซุ้มล้อสีดำด้าน พร้อมแผงทับทิมสีส้ม ด้านการตกแต่งภายในนั้น Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ มาพร้อมกับการตกแต่งภายในโทนสีดำ และเดินด้ายตะเข็บสีแดง ตัวเบาะนั่งมีโลโก้ Pro โฟร์ เอ็กซ์ พวงมาลัยของรถนั้นเปลี่ยนมาใช้แบบทรงสปอร์ตสามก้าน พร้อมปุ่มควบคุมการทำงานของรถบนพวงมาลัย มาตรวัดแบบเรืองแสง พร้อมหน้าจอแสดงผลการขับขี่เป็นแบบสี ที เอฟ ที สามมิติ หน้าจอ Infotainment ขนาด แปด นิ้วระบบสัมผัส รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และรองรับระบบสั่งงานด้วยเสียง ในส่วนของขุมพลังขับเคลื่อนนั้น Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ใหม่ สองจุดสาม ลิตร ทวินเทอร์โบ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้ใน Nissan Terra โดยเครื่องยนต์ดังกล่าวจะให้กำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาที จับคู่ทำงานกับเกียร์ธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ส่วนระบบความปลอดภัยของรถนั้นก็ถือว่ามีมาครบเท่าที่รถกระบะหนึ่งคันควรจะมีมาให้ ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง ระบบตรวจจับและส่งสัญญาณเตือนวัตถุรอบคัน ระบบกล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเตือนก่อนการชนด้านหน้า ระบบเบรกฉุกเฉิน และระบบความปลอดภัยอื่นๆ ดังนี้ สำหรับข้อมูลที่เรานำมาให้ชมกันในวันนี้ เป็นข้อมูลการเปิดตัวที่สำนักงานใหญ่โยโกฮาม่าประเทศญี่ปุ่น ส่วนการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนั้น ทาง Nissan Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ และโฉมไม่ได้เชน จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งในวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ที่ประเทศไทยเป็นที่แรกของโลก ทางด้านราคาจำหน่ายและในรุ่นย่อยที่เหลือก็ต้องรอติดตามกันอีกนิดครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Nissan Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ กระบะรุ่นท็อปของ Nissan ที่ได้เปิดตัวมาเรียกน้ำย่อยก่อนเพื่อนๆ ให้เราได้ชมกันก่อน สวยถูกใจใครหรือเปล่า หรือมีใครเล็งรุ่นไหนไว้บ้าง คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ และหากชื่นชอบข่าวสารของเรา กดไลค์และกดติดตามเลยตอนนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและเทคโนโลยียานยนต์ใหม่ๆจากทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ